เตือนภัย FCA ขึ้นบัญชีดำโบรกเกอร์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาต ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พศ 2566 1. Interact Trade FX 2. Trade Bull Max 3. HQT FX 4. Spot FX Option 5. Cloud Trade 6. Index Club 7. Next US Exchange 8. Equity Score Trade 9. Forex CryptoNet 10. Top Club Investment 11. The Trust FX 12. Solid USX 13. William Market FXTM 14. Legal Forex Coin โบรกเกอร์หรือบริษัทเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ให้บริการทางการเงิน ดังนั้นหากคุณถูกโกง คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองใดๆ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี